นะครับต่อ
จะบอกว่ารักฉันได้
ลงนั่งอย่างนี้นะ
พ่อตาร้องแปลกๆวะ คนอื่นกำลังเครียดกับงาน ครับตอนนี้ทุกอย่างพร้อมนะครับ
ตกงานแล้วกูอะ
เด่นทำไมไม่ใส่ไวเลสวะ
คิวหน้ากูไม่ได้มาทำแล้ว
ที่อะไรวะ
เด่นยืมไป
โต๊ด
โต๊ด
เด่นยืมไป
พี่โต๊ด
ในไอ้
โต๊ดมี wireless ใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี
โอเคเดี๋ยวรอพี่โต๊ดใส่ wireless แป๊บนึงครับ
พี่เด่นยืมไป
ครับ คือคิวหน้าคงไม่ได้มาทำแล้วผู้ช่วยคนใหม่ครับ
สวัสดีน้องบีนะ
น้องบีสวัสดีหน่อย ตกงาน
แม่งแดกเลโอแล้วดึงเยอะนะ
ตกงาน
อยู่เงียบๆบ้างถ้าเกิดว่ามันเป็นงานก็ค่อยกระซิบมาสิ
ผู้ช่วยผมผู้ช่วยคนใหม่ผู้ช่วยกำกับคนใหม่ครับ
ตัวเองส่งไปผู้ช่วยอะไร
ผมเป็นผู้ช่วยสี่โอ้ย เหมือน
ให้มันชิดแก้มชนแก้มแล้วแบบนวดให้มันสร้างอารมณ์ มันไม่ใช่จังหวะส้มนะตอนนี้ส้มออกไปก่อน
ยังไม่ได้ถ่ายไม่ใช่หรอคะ
ยอม
ไอสัตว์เข้ม
ไปว่ะ
คนเดียวในกองที่ด่าเข้มได้นะ
ตรงนู้นเขาเคลียร์แล้ว
ไปพร้อมแล้วส้มส้มเอาไปก่อนเอาไปก่อน
แล้ว
ไปไปไป
ไปไหนอ่ะ
ดูการทำงาน
ไม่หึงนะเวลาทำงาน
ผมจะชอบใจ
เราพยายามอย่าพูดเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันนะครับในกอง พร้อมนะครับ
แป๊บ
speed นะครับ5 4 3 2เป็นตัวของตัวเองเลยครับ แต่ถ้าเป็นไม่ได้มาเป็นของผมนะ ยังไม่ไปครับพี่จบแล้วแค่นี้เลย
อะไรนักหนาเนี่ยพวกมึงเนี่ย
ใครเป็นคนทำ
ทุกตัว
ฮะ
คือชี้ได้หมดอ่ะ
วางกระเป๋าไม่ได้เลย
อ้าวโอ้ หินอีก เยี่ยมมาก
ไม่
เอากระเป๋าเอาหมอนบังไว้หมดแล้วนะมันยังค้นเจอ ไม่เคมดูพี่ดิ
แล้ว
ไม่กลัวกลัวหักใจ
เอาแล้วเดี๋ยวนะแค่สงสัยว่าเอามาวางไว้ทำไมตรงนี้ ให้มันรู้ว่าเราโดนแกล้ง
งานหนักไม่กลัวแต่กูหนักใจ
หนักใจกับงาน
หนักใจพวกมัน อ่ะไป